เมียเนี่ยวันดีคืนดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่
อืม
12 ล้าน
ครับ
ไม่บอกผัวไม่พอเท่านั้นคุณผู้ชมครับผัวกลับมาเมืองไทยช็อกไปกว่าเดิมอีกเอ้าเมียไปแต่งงานมีผัวใหม่
อ้าว
ดูสิทิ้งกันไปดื้อๆแบบนี้เลยก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือจากทนายนะครับว่าผมมีสิทธิ์อะไรกับเงินรางวัลที่ถูกบ้างตัวของนายเอกทำงานอยู่เกาหลีใต้แล้วส่งเงินกลับมาให้เมียเนี่ยทุกเดือนเลยเดือนละ 30,000 ไม่เคยขาดเลยนะครับ
ครับ
จนกระทั่งปี 64 ลูกสาวบอกพ่อกลับบ้านไหมอ่ะแม่เนี่ยเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 12 ล้านนะ
โอ้โหแล้วตอนนั้นก็เป็นข่าวด้วยนะแต่ว่าตัวของคุณเอกเขาอยู่เกาหลีเขาก็ไม่รู้ไงฮะเมียก็ไม่บอกอีกด้วยเอาพยายามติดต่อหาเมียตัวเองก็ติดต่อไม่ได้นะครับบล็อกเบอร์บล็อกเฟซตัดสินใจกลับมาไทยครับแถมมาได้ข่าวว่าเมียหนีไปแต่งงานใหม่ไปแต่งกับตำรวจมันช้ำใจมากๆทำกันได้ลงลำบากมาด้วยกันแท้ๆเคยส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนพอถูกหวยรวยเบอร์หนีไปแต่งงานกับผู้ชายคนใหม่อีกด้วย